สวัสดีทุกคนสวัสดีพิ่พ์ทุกคนเด้อยินดีตอนฮับเขา้าซองเฮงละน้อยสาวล้วเป็นแนวไดโน่พีซ่ซีละน้อยเวลลงคลิปเกือแบฮอตทิดเลยประมาณ6 7เจ็ดมือนี่แหละอีกหน่อยหนึ่งกับฮอตแล้วทิธพี่พซีก็คือเมื่อน,นี้หันเฮาจะไปตลาดพีซ่ซีแต่ว่าสิมาบอกกันว่าสาเหตุที่ละน้อยเวลลงคลิปก็คือช่วงหลังหันเข้าไปช่วยเวียกงานบุญพีซ่ซีสองมือพอดีกลับมางานกะมาพักพรพอดีเป็นอัน เป็นเมนพิบซีเจ็บท้องแท้ท้องว่าเป็นเดือนแรกที่แบบเจ็บท้องแงหงอีลีจนแบบวานี้ละน้อยจนสัน้นจนแบบเจ็บแผงอีลีละใครเนี่ยละพิบซีตอนนี้นะเจ็บแท้เจ็บ,จบว่าเพราะว่ารู้สึกคนดึ้นหลังละรู้สึกว่าหลัง,ลห,งขขหลังนีง้ตัวเองฮ็ดเวียกหนักอีลีก็คือยูตัวอย่างคนดินจีเนี่ยกะหนักได้สาหรบเฮานะเฮาก็เป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่ากะจำเป็นแหละมันบ่มีว้เหตุมันบ่มีแหงานเหตุกับพ่อน่ะคืดคืว่าตัวเองฮ็ดเวียกหนักหลายลวแบบ มันมาเป็นมือนั่งห้องเดือนน่ะนะเจ็บแพงอีหลี่ละน้อยเจ็บแต่มือเดียวดอกแต่ว่าตอนนี้ก็ใครแน่แล้วมือนี้เขาจะไปตลาดเีพซีก็คือที่เขาได้ว่าไว้ถ้ามือตั้งเสามือดีก็คือฮอดแล้วมืองามยามดีของเฮาก็คือจะได้ตั้งเสาเงินน้อยเีพซีเงินน้อยหรือว่าห้าน้อยแะละสิเฮ็ดแบบเป็นห้องนําเด้ให้พอนอนเอิ้นทั้งเงินทั้งห้านก็ได้เป็นห้านน้อยๆเพีซี าทาดิตามนํากันเดิมมือนี้เฮากะได้รับคาสั่งจากแม่ไปตลาดซื้อแนวอยู่แนวกินมาห่างเห็ดพักเข่าสีเห็ดพักเขา่เา,เขาน้อยให้เจ้าที่เจ้าฐานซีามแม่เบิ่ง้ักน้อยกันยังบูฮู้ละเอียดว่าเช็ดแบบไหอยังนีแต่ว่าเพื่อนสั่งเมนูอาหารมาเฮากะสีได้ไปซื้อซีนซื้ออย่างมาลาบลักๆเลยถ้าติดตามนํากันซีเมนูก็สีมีประมาณเก้าอย่างถ้าดิตามว่าเฮาจะได้ซื้ออย่างแน่บางเมนูก็สีซื้อเอาเลยเพราะว่า โบดาเมนเห็ดพักเข่าใหญ่น่ะมีแต่ว่าเห็ดเป็นแบบซ้าถวยจังหันซี่เฮากะซีซื้อแบบเขาเจ้าขายแบบเขาเจ้าเห็ดแล้วหันมาใส่เลยเนาะกลิ่นบางยาเฮากะซีเห็ดราบสิ้นก็คือเขากะซีซื้อมาเห็ดหลายเติบเพราะว่าเห็ดแหนสร้างกินน้าเพราะว่าซีหาลดมายกหาลดแบบว่ามายกเสาขนาะดวยเพราะว่าเขากะคือซีอ่อบาไหวคนที่เฮาซื่ออันน้ำทะเลอันน้อยจดเมนูไว้ ฉีได้เขียนเิจี้อใหม่ก,อก,อก่อนปุ้มใหญ่คือจะไปว่ได้เขียนอันเมนูว่าฉีได้ซื้ออย่างเน่ไป,ปที่บไปเรีบซีถาติดตานกำกัดไปพ่อกันอยู่ตลาดเลยปะตอนนี้แมนฮองพอตลาดแล้วการเลือกเบอว่าเขาจะได้อะไรบรรยากาศตลาดตอนแรงๆเดี๋ยวเขาจะไปซื้อซีนก่อน ว่าแม่สั่งซื้อสิ้นไีนไห้อเกี่้วมเยมื่อน,นี้เขาจีซ้งดีเห็นเห็ดเฟื่อยอ่ะไปบิงสิ้นัวกันสิ้นงวเห็ดลาบโอยสิ้นไวย นายอกตัวนี้เป็นสิ้นงัวเป็นหอเม่ละตัวเห็ดลาบเป็นตัวไหนต้นตัวนี้หรอแต่น้อยบุหูเลยนี่

ข้อโลหนึ่งเหรอไม่โลกะโลก็ได้เลยปากเบือได้ะเต่อันนี้เต่อันนี้สร้างค่า

ตอนนี้แมนเฮาได้กุ้งได้ปลาหมึกได้ยอใส่ลาบแล้วก็ซีงัวเรียบร้อยแล้วขาแต่น้ำหาเหิดเฟืองห,งหิดซีแม่เป็นหิดแก่หิดเฟืองแต่ว่าเขา้าวตำล่ากับหิดเชืวงหายาาแท้ค้ะได้ขาลา้มสิส มีบ่เนาะบ่มบีนี่สีแก่งเราไม้ละลาเลยนี่เดี๋ยวจะบแ่แซบแฝดแทบมอเห็นเหชือกปกติจะเห็นน้อยสิเอาอันนี้ไปไหวก่อน ซ็ดเชืองไม่เห็นชาเอาเสืออไปไว้ก่อนเพราะว่าหนักแล้ว มีเมืแล้วนี่กนี่้บมีเห็ดเฟืองเลยวะเฟองวบะะรอบตลาดนะจะบ่มีจะบ่นอะมีบอกอ๋อโดยเข้าใจส่น่อย่างไก่ได้แล้ว่า เครื่องโลเท่าไหนเราส็ยสามาทเลยด้อสานอนี่เห็นละเขายางกายถึงกินาว่าไม่กัดยสิบชั้นนะตจุ่มแต่แซ่ขนา ซอบปตาลาดคิดว่าโบมีอยู่เจีันยนี่แบเมืี่้ี่ได้เขากับยางกาดเเห็นเปถมเน,นมเดียวับน้เนสาอยนั่นวะาเอ๊ะหซาห้ยว้าฮโลหรอ มาณโลตึงโล่ตตึงที่ใช่ปกง่ายๆเือกี่จะให้แแทบว่าังไงส่ป่าอเขาไนแ่ชิดถ้าเริ่มเพราะนจริงมามาก โอ้หนึ่งขอดแล้วอ่อางนี่ะโอ้โหเลือกแล้วกาลุนอ่โนะโดยพอดแล้วหรอเร่อ,อว้าวาตัวนี้แนวเร็วกันอปลาสวายตัวนี้ปลานนปหนังอ๋อปลาหนังตัวนี้ปลานอีนเลี่ quá 你们，你们搞 หวน 40, านโถ่ขนาดคุณคิดพันคินพันแล้อย่างนู้นนี่ไม่เยเสื่อมมันเรื่องกัน ตอนนี้แมนเทาฮอดบ้านแล้วพิมซีเดี๋ยวชิมาเบิงวา่าเอาได้อยังไงแ,แล้วน้อยก็คือบุรีไทยอย่างหลายไปคนเดียวหิวเครื่องมาอยู่มายายอย,อยู่คนออกสามห้องพูกเนี้ค่ nào, คอยเบิดอากาศกับเอาเท่เอาอ่ะในคนหลายในตลาดคนหลายนี่เริ่มแรกก็คือเฮาซื้อซีนงัวกอนตอนน้อยอเป็นตัวหัวขนาดโอนเงินบอ่อได้โทรไปหาเอ้ยบ่หู้วิธีสลับบัญชี ตลบขนาดเพื่อนจนไล่เงินให้เรียบร้อยแล้วยืนข้าเง,งินให้ถึงสิบนาทีนี่เขาได้ซีนัวสุดอ่าสุดลาบมีเครื่องในอีย่างนำ้ำซีนัวเห่าโลเครื่องแล้วกับเพื่อนแถมเครื่องในให้แล้วเขาได้ซื้ออีกหันนึงต่างหากตัวเพื่อนบนมีอันยอตัวนี้อ่าตัวนี้หันทั้งเบิร์หันสองแสนห้าซีนัวนะพี่ซีซีนัวนี่โู้วโหซีนอย่าง เป็นซิ้นก้อนบอสซี้นอย่างละน้อยก็เลือกถือเอามาไปเลยเอาโลเครงแมพ่นวาโลหนึ 1, ่งหันแสนห้าเดี๋ยวละน้อยตีเป็นเงินบาทให้เด้อรวมทั้งเบอร์นี้มันสองแสนห้าเพราะว่าเาเอาโลเครงแล้วก็มีเครื่องในพร้อมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องในเดเฉพาะเลยอันนี้บน,ในใแนจอ่ไรพวกนนเนีย่ยโยกับโบนเนแบบนี้นหมนจะบป็นโนี่นะทิพซีะนางแต่อย่างละ ตะขึงจะยังบอกคู่คันนาตัวน,นี้หันเจ็บสิบพันกีบเป็นกินบาทกับประมาณร้อยร้อยไปนินดๆหละเดี๋ยวเขาขึ้นให้ต่อด้วยเห็ดเฟืองวาสิปูกก็คือสิวก็ได้ปลูกแต่ปีนี้นะต่อเฟืองกัจนล้มมุลบุละว่าวาสิปูกแต่ว่าหากวาันมีเวลาไปอันเอาต่อเฟืองหยุงแห้งกินานี่ตั้งใจแท้ๆแหละว่าสิตัดไว้ หลังจากที hmm. mm ่เ hmm. กีียวเข่าอย่างแล้วเราพากันไปตัดหาเวลาไปตัดปีนาในตั้งใจเฮ็ดแท้ๆเพราะว่าเขานี่เบิดเงินไปน้ำผิดเฟืองนี่ไหลเติบซื้อมากินแต่ละโลสองโลโลหนึ่งกับบุมแมนถึกๆเด้โลตัองตัวนี้หันแสนซาวเราน้อยซื้อนะพอดีเขาเอาโลคคึงกับพอดีแสนแปดโลครึงโลครึงจ้ะท้าฟังไทยเท่าไหร่น้อเพีบสีเห็ดเฟืองต่อมาเป็นน้ำหวานซื้อมาใส่ผ้าเข่านี่ถุงหนึ่งสิบพันกีบ สามถุงสามถุงกับสามสิบนี่ตัวนี้น้ำเป็นน้ำหวานเผือกตัวนี้น้ำหวานนั่นมันมันตัวนี้จะเป็นถั่วดำสามถุงเขาจะใส่ถุงหนึ่งสองถุงกับกิน่นซื้อมาเพื่อตัวเองไปเท่านี้บร่ได้ซื้อผักซื้อเหนือเลยนะเพราะว่าเขามีสวนแล้ว ตัวนี้ก็จะมาใส่ผักเข่าคือกันผัา,ขาเขาเฮาเป็นผักเข่าน้อยเด้อยผิบสีเกดพอได้อันนะซื้อเ mm ็นพิธีตัวนี้ก็จะเป็นสมป่าซื้อมาใส่ผักเข่าพันยางกะไว้กินตัวเองแหละโลหนึ่งแปดสิบพันกีบแต่น้อยเอาโลหนึ่งเลยสมป่านปากิดแลบตัวนี้นะนี่อันนี้ก็คือตั้งใจสิซื้อมา กินหลายเมือ่อละแต่บ่มีเวลาได้ไปตลาดก็คือกุ้งแล้วน้อยคือจะกกินเอา νε, เนี้อละโลเลยกับปลาหมึกกุ้งหนีโลหนึ่งแสนเจ็ดมันมีหลายราคานะตัวสองแสนไปก็มีห้าอัวนี้โตัวตัวใหญ่หลายดอกตัวประมาณนี้ทจิตัวนี้ห้องกะจิแบงใส่ผ้าขาวเนี่ยราคาสิหนึ่งกินลรงนี่แหละหนึ่งลวก็พันประมาณ ได้ตูโทรมาได้คนหนึ่งแต่สิเศ่ปสิบายางน้อฮลัลโหลขออยางได้เลขเลข,เลขสองหกค่ะน,นเะเลขสองหกป่ะเลขสองหกไปยางอ่าน้องแอนสองหกเป็นน้อแอนน้อแอนเลยกังเกลว่ะบ่สเจอมันเลขมากกว่าสองหกใช่ไหม โอ้สองหกแม้แล้วเลขนาคนาคบินคลิปว่าหกสองท่นว่ามาถทายคลิปวางไปแล้วโทรมาซื้อเลขกบน้องเป็นราคาขายเลขมาวีบซีต่อตัวนี้จะเป็นปลาหมกึกโลหนึ่งแสนสามสิห้ามันกีบปลาหมึกกล้วยนะจ๊ะนี่มันสีขาวเนะาะค่อยนจกออกมาดิแล้วน,น้อยกระซื้อยอ มงเด้อยาหูกวายอนี่หอไห้านั้นหอ้าอนไปสองแสนหกสิบห้านี่ตัวนี้ก็จะเป็นไข่ไข่เขาซื้อแตะเจ็ดสิบพันกีบมันมีหลายราคามีห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบหสิบห้าอย่างขึ้นไปเลยเอาราคานี้ก็ชิวน้ยประมาณในโบคันสิบว่าเรื่องเบอร์ละน้อยบูฮูเด้อเพิ่นบ่ได้เขียนใส่ประมาณนี้ไปตลาดอัปเดตอันราคาตลาดสองพันสองหก ก็ถือว่ายัางอยู่ในระดับเก่าปีกายนี่เป็นเอียงก็บว่ได้ขึ้นหลายข้อปันใดดอกตอนนี้มันขนมแล้วก็ไไปเท่าใหร่แล้วมันซื้อตลอดขนมห้านี่ขนมอียงก็ลืมซื้ออีกละ่ะทายทายอย่างบุลแหละกิกิ๊อีละลืมอีละเรียบเซียไปแบบปันไวๆเลยมือน,นี้รีวิวอยากกกินไปสามก้อนละอ่ะลืมบอกราคาตัวนี้กลับหนึ่งสาวพันกีบเด้อมีซาวสองก้อน ราคาเก่าปีไก่เลยแลวนี่ก็จะเป็นปิ้งเอ็นเอาไว้กินแรงนี่ก็คือแต่ละห้านคนขายสามพันไปและแต่ว่าห้านนี้คนยังขายสองพันอยู่ห้านสองพันกีบนี่นะไม้หนึ่งเล้วน้อยเอามาสิบไม้พอดีสาวพันก็คือเป็นต่แซ่แพงยังมีอยู่หรือไม่สองพันนี่ ตลาดเขนจะขายไม่สามไม่ห้าไปหดละในหยุกนี่นะนี่ก็คือจบไปตลาดเฮาเตรียมถัาติดตามมืออื่นเด้อพิซีว่าเฮาจะเห็ดเมนูไหนเนี่ยใส่ผักเขา่าถัติดตามน้ำกันพิซซีหลกักๆเลยที่รานน้อยหูน้นี่ก็คือมีจืดส้มเพราะว่าเฮาไปซื้อมาหน่ตัวใดเสริมก็ถัดติดตามมืออื่นมีจืดส้มมีแก่งเห็ดเฟืองใส่น้อไม้แล้วก็มีลาบซีน แล้วก็หนึ่งกุ้งใส่น้ำแล้วก็น้ำหวานตามที่เขาไปซื้อแล้วก็ซิได้เสริมอย่างใส่กระทะติดตามล้วกันพีบซีเมื่อแล้วที่เราจะเดินั้งสาวบีบซีถัดติดตามเดอ้อสำหรับคลิปนี้ละน้อยขอตัวลาไปก่อนไรมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอาในเดอ้อขอบใจพีซีทุกคนทีครับชมจนจบคลิปและกดขำพูษณนสะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ,บาย